ครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือสะพานเหล็กนะครับ ตรงจุดนี้นะเป็นแลนด์มาร์ค จุดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมาจากไหนนะครับ ก็จะนิยมมาถ่ายรูปนะครับ ตรงจุดนี้มีความสำคัญมากนะครับ ในสมัยโบราณ ที่กำลังทำเหมืองแร่อยู่นะครับ ตรงจุดนี้เป็น จุดขนถ่ายนะครับแร่ดีบุกที่ขุดได้นะครับ จากทางแร่ทางด้านหลังตรงนู้นนะครับ สู่ฝั่งถนนนะครับ เพื่อทำการขนส่งแล้วก็ขายต่อไปครับ ณ ปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ยังใช้ในการเดินทางสามารถเดินทางข้ามไปมาได้อยู่นะครับ เพราะมีการซ่อมแซมแล้วก็บูรณะนะครับ เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่สำคัญและยังคงอยู่คู่อำเภอตะกั่วป่าต่อไปครับ ที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเรือขุดแร่จุติบุญสูงจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทอันดับต้นๆนะครับ ในสมัยก่อนที่ทำการขุดแล้วก็ผลิตจัดจำหน่ายแร่นะครับ ที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับ ปัจจุบันทิ้งไว้ให้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ให้สำหรับเยาวชนแล้วก็ผู้ที่สนใจได้มาศึกษานะครับ ตรงนี้เป็นปั้นจันนะครับที่ใช้ยกแร่นะครับ หรือยกสิ่งของสมัยก่อนนะครับ สามารถจากคำบอกเล่าเนี่ยสามารถยกได้ เยอะมากนะครับ ประมาณ 10-20 ตันเนี่ยใช้แรง 4 คนยกได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเห็นปั้นจันยกมือนะครับ ก็สามารถมาหาได้นะครับ ตรงนี้ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ บริษัทเรือขุดแร่จำกัดจุติบุญสูงครับ นะครับ อีกสักครู่เราจะมี เจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ เราจะทำการสอบถามแล้วก็สัมภาษณ์ให้เขาสาธิตการใช้งานนะครับ
เกียร์เบาตั้งแต่ตัวนี้เกียร์หนึ่ง มันเร็วขึ้นเร็ว
อ๋อขับมุนเร็วใช่ไหม
มันเร็วขึ้นเร็ว ซึ่งเวลาจีเปลี่ยนเกียร์ร่อง ตบตัวนี้ขึ้นซึ่งจักดามนี่บล็อกมันถึงว่าไอ้ว่าตัวนี้มันหลุดนอกนี้
อ๋อขับขยับไป
ขยับไปถึงมันจะติดเกียร์หนึ่งแล้ว
โอเค อ๋อเฟืองตัวนี้จะติดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ติดเกียร์หนึ่งไอ้นี่เบรก
อ๋อ มีเบรกด้วยครับมีเบรกด้วย
เวลานี้ เนี่ยเวลาไม่ขึ้นเลยแหละ
อ๋อดึงไม่ขึ้นเลยครับสนิมขึ้นแล้ว
เนี่ยเวลาที่วันนี้นะจับขึ้นมาทุ่งอยู่นี้อันนี้แสดงว่าเบรกติดแล้ว
อ๋อเบรกติดแล้วใช่ไหมครับ
ซึ่งเวลาหยิบลอยลงปล่อยลงก่อย
อ๋อนี่ยกนี่ถ้ายกน้ำหนักประมาณกี่ตันได้ไหม
ตัมบาล่า
ประมาณที่เขายกกันมาก่อน
ประมาณนั้นนะตัมบาล่านี่รู้สึกว่า12 ตัน
12 ตัน12 ตันครับ12 ตันยกสบายสบายมือหมุนเนี่ย
มันสี่คนเนาะ
หมุน4 คนนะครับ
สี่คน12 ตัน
ข้างละต้อง
กลางนี้ตร่องกลางนู้นตร่อง
4 คนครับ4 คนยก12 ตันไหว
แต่ต้องใส่เกียร์หนึ่งนะแต่ใส่เกียร์ร่องไปเหลืออืด
อ๋อ
คุณจะ
แล้วนี่
นี่อันนี้ตัวทับนี่ เวลาที่ให้กันขึ้นทุ่ง
อ๋อ
กันขึ้นทุ่งกันกำทับตัวนี้ นี่ต้องไม่เดินแล้ว
อ๋อ
จากนี่ปล็อกออกนี่
นี่อายุกี่ปีได้แล้วครับนี่ประมาณ อายุนี่กี่ปีได้
ไม่รู้ นั่นนะป่านนี้65ซึ่งพอใหญ่ๆขึ้นมาผมยังเร็ว
อ๋อมีแล้วใช่ไหมครับมีนานแล้วนะ
ตั้งแต่กลางปลังลูก
อ๋อแต่ยังนี่ยังไม่ซ้อมที่ใช่ไหม
นะ ไม่ชอบใช้ได้นี่ถ้ามาถึงแกยอดมันยอดได้กับมันไงทำงานได้แล้ว
อ๋อทำงานได้แล้วนะ
ยอดมันยอดได้
นี่ท่านมันมุ่นได้ไหม
มันได้มันเนี่ยมันจำพวกคันนู้นถึงมาชนคันคำนี้
อ๋อขยับได้สบายเลย
มันได้รอบเลย มาชนคันคำ
อ๋อครับโอเค
ร้อยเลยบอกว่านะกลางปลังเลยนะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม